ลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าการปั้นหุ่นเนี่ยถ้ารีบเมื่อไหร่บรรลัยเมื่อนั้นนะครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้ผมพูดจริงๆนะเพราะผมเข้าใจใครหลายๆคนพอพูดถึงเรื่องการปั้นหุ่นเนี่ยมีแต่คนอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆทั้งนั้นไม่มีใครอยากได้ช้าหรอกครับผมเองก็เช่นเดียวกันเพียงแต่การที่เราอยากได้ผลลัพธ์เร็วแล้วเราไปเลือกวิธีการที่มันไม่ใช่มันหักดิบเกินไปมัน hardcore เกินควรแล้วมันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหวแล้วพอร่างกายปรับตัวไม่ได้ความบรรลัยจะบังเกิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่เอาอย่างเช่นถ้าเกิดว่าในแง่ของการคุมอาหารอย่างเงี้ยโอ้โหบางคนอยากได้ผลลัพธ์เร็วมากก็ถึงขั้นอดอาหารตัดอาหารซะแหลกลานกินแคลอรี่ซะนิดเดียวโอ้โหกินแบบแมวดมอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้มันก็อาจจะไม่โอเคเพราะร่างกายมันทนไม่ไหวมันก็ตะบะแตกคราวนี้พอตะบะแตกปั๊บโยโย่ก็ตามมานั่นเองครับเพราะเรากลับไปกินหนักกว่าเดิมเยอะเลยจริงไหมและแน่นอนครับเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเราอยากได้ผลลัพธ์เร็วแล้วเราไปทำสิ่งที่มันหนักมากเล่นเวทก็หนักมาก cardio ก็นานมากพอทำกันออกมาเนี่ยโอ้โหร่างกายรับไม่ไหวเลยนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มพังแล้วนะครับก็จะเริ่มป่วยหรือซ้ำร้ายก็คือบาดเจ็บไปเลยเห็นไหมครับแทนที่จะเห็นผลลัพธ์เร็วกลายเป็นว่าคราวนี้ทุกอย่างมันจะช้าไปหมดเพราะกว่าจะไปรักษาตัวแล้วกลับมาเริ่มใหม่เพราะฉะนั้นอย่าหาทำขอให้เราค่อยๆเริ่มแล้วค่อยๆไต่ระดับความหนักขึ้นไปให้ร่างกายเราค่อยๆปรับตัวทั้งเรื่องของการกินและการออกกำลังกายเท่านี้ผลลัพธ์ที่ดีก็จะมาหาเราเร็วที่สุดแล้วถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้ดูนะครับ